สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคน วันนี้จีน่ามาทุ่งนาค่ะ คุณจีน่ามาตรวจงานนะคะโอ้โห แอบกินข้าวนะคะ มากินข้าวนะคะนี่ นอนสบายค่ะ นี่ให้อยู่กลางทุ่งนามันนะคะ ตัวอะไรคะเนี่ย ตัวอะไรคะเนี่ย จ๊ะเอ๋จีน่าอยู่ไหนคะโอ้จีน่าอยู่ตรงนี้ค่ะ น้องจีน่าอยู่ตรงนี้นะคะ กินหญ้าค่ะ กินใบข้าวค่ะ เดินตรวจงานค่ะ น่าเดินตรวจงานค่ะ อยู่ทุ่งนาค่ะ อันนี้ปลูกข้าวเหนียวค่ะ ปลูกข้าวเหนียวนะคะ นี่ทุ่งนาของจีน่านะคะ นี่ค่ะ ทุ่งนาของจีน่า โอ้ ทุ่งนาของพี่จีน่านะคะ เกษตรกรน้อยค่ะ เกษตรกรน้อยค่ะ โอ้โห โอ้โห ชอบนะคะเนี่ย เขาชอบใหญ่เลยนะคะ มาทุ่งนาค่ะ โอ้โห หาอะไรอะ แพนด้าไม่มาลูก แพนด้ามันกัดใช่ไหม แพนด้ามันกัดจีน่าใช่ไหม ไปเล่นกับมันเมื่อกี้ใช่ไหม ทำไมมันถึงกัดจีน่าลูก ทำไมมันกัดน้องจีน่าวะ กัดจีน่าทำไม น่ะ ออกกำลังกายค่ะ เดินออกกำลังกายค่ะ พี่ๆทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ เสื้อมันตัวเล็กค่ะ เสื้อมันตัวใหญ่แม่ก็เลยเย็บให้มันตัวเล็กลงค่ะ ฝีมือก็ออกจะมาร้องกองแกงสักหน่อย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ